ดี๋ยวสิอย่าเพิ่งมานี่ก่อนมาหาป๊าป๊าก่อนครับมาแตะมือป๊าป๊าก่อน โอเคเอาไปเลย เตะเข้านะโอเคกลับมา แตะมือป๊าป๊าก่อน ไปอีกลูกหนึ่ง เก่งมาก แตะมือป๊าป๊าก่อน อ่าอีกลูกหนึ่งสี green สี green เล็งดีๆ โอ้โหเข้าสามลูกเลยโอ้ สุดยอดเลยโอ้
ไอ้ที่ป๊าป๊า
แซกกลับไปซิกแซกกลับไป
โอเค
อ่าแล้วไปแปรบอลครับซิกแซกกลับไปแปรบอล อ่าแปรบอลแปรบอลโอเค เก่งมากครับหนึ่งลูกมาซิกแซกกลับมา ซิกแซกกลับมาครับซิกแซกกลับมาเอาแตะมือ เอาไปคราวนี้ซิกแซกกลับไป อ่าแปรบอลคราวนี้ โอ้ยเข้าด้วยโอเคมากลับมาครับกลับมา เก่งมาก โอเคแตะมือไป ไปลูกสีกรีนลูกสุดท้าย น้องภูผาทำได้ครับ โอเค พร้อมยังเย้เอาซิกแซกกลับมาซิกแซกกลับมา เก่งมากโอ้โห โอ้เหนื่อยเหนื่อยโอ้เหนื่อยเหนื่อย มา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 เอาวนก่อนวนก่อนวนไปหนึ่งรอบวนอีกรอบหนึ่ง อ่าไปคราวนี้ซิกแซกไปเลยซิกแซกครับซิกแซกซิกแซก อ่าซิกแซกไปเก่งมาก เก่งมากมา อ่าแล้วก็วนอ่าวนก่อน อ่ารอบที่หนึ่ง อ่ารอบที่สองอ่าซิกแซกไป เก่งมากเอามาคราวนี้มา โอเค เอาวนก่อนวนก่อนเอาหนึ่งเอาวนให้ถึงรอบก่อนแล้วก็สอง อ่าอีกรอบหนึ่ง โอเค เสร็จแล้วครับ <laughs>